การปฏิบัติณจุดตรวจค้นนะครับ จะเป็นเรื่องสาธิตนะครับยุทธวิธีในการตรวจค้นนะครับ ซึ่งเคสที่จะนำมาสาธิตนะครับ ก็จะเป็นการตรวจค้นรถจักรยานยนต์และรถยนต์นะครับสำหรับเคสแรกนะครับ จะเป็นการตรวจค้นรถจักรยานยนต์นะครับที่มานะครับ1คนนะครับ แล้วก็มา2คน นะครับ และส่วนรถยนต์นะครับก็จะเป็นการตรวจค้นนะครับที่มา1คน2คน3คน4คนนะครับ ซึ่งจะเป็นการตรวจค้นตามหลักยุทธวิธีครับ
รถต้องสงสัยมีโอสีขาวนะครับ เรียกทำการตรวจค้นครับ
กรณีผู้ต้องสงสัย1คนเจ้าที่2นาย เมื่อรถจักรยานยนต์ต้องสงสัยผ่านจุดคัดกรองมา เจ้าที่ประจำจุดพื้นที่ตรวจค้นจะเรียกให้รถเข้าจอดในพื้นที่ตรวจค้น ลักษณะการจอดจะให้จอด เฉียงเข้าหาไหล่ทาง เมื่อรถจักรยานยนต์จอดคู่ตรวจจะออกคำสั่งให้ดับเครื่องและลงจากรถ
สวัสดีครับเจ้าหน้าที่ตำรวจครับกรุณาเครื่องยนต์ด้วยครับ
ครับพี่ครับ ครับพี่ครับ
ดับเครื่องเลยครับ
ครับผม
ครับผม ตั้งขาตั้งลงเลยนะครับ ลงรถครับผมขออนุญาตทำการตรวจค้นหน่อยนะครับ
ครับผมครับครับ
ในการปฏิบัติ เจ้าที่จะแบ่งหน้าที่กันทำคือ 1. ทำหน้าที่ในการตรวจค้น 2. ทำหน้าที่ในการคุ้มกันในรูปตัว L
ขออนุญาตตรวจค้นนะครับ
ครับผม
หันหน้าเข้าหารถครับ
ในการตรวจค้น
หันหน้ามาเลย
เจ้าที่จะตรวจค้นทีละฝั่งจากบนลงล่าง
ขออนุญาตค้นที่ฝั่งครับมองรอบ
เมื่อตรวจเสร็จเจ้าที่จะสลับข้าง ผู้ที่ทำหน้าที่คุ้มกันก็จะสลับมาอีกฝั่งหนึ่ง
ครับขออนุญาตค้นอีกฝั่งนะครับ
ครับผมครับครับ
ครับช่วยมอง หันหน้ามาทางผมครับ ขอบคุณครับอยู่เฉยๆนะครับตอนนี้ขออนุญาตทำการตรวจค้นนะครับ
ครับครับผมครับ
ค้นเสร็จเรียบร้อยครับ
ร้อย สวัสดีครับเจ้าหน้าที่ตำรวจขออนุญาตตรวจค้น ช่วยดับเครื่องลงรถด้วยครับ ขอบคุณครับ
ขออนุญาตตรวจค้นนะครับ
ครับผม
ก่อนแรก ให้ผู้ต้องสงสัยหันหน้า เข้ากับตัวรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ขา ข้างขวาครับ บอกให้ ผู้ต้องสงสัยกางขาออกครับ ขาของเจ้าหน้าที่ข้างขวา สอดเข้ากับขาซ้าย ผู้ต้องสงสัยนะครับ ต่อไปจะเป็นการตรวจค้นนะครับ มือ ข้าง ที่ไม่ถนัดของเจ้าหน้าที่นะครับจับข้อมือของผู้ต้องสงสัยไว้เริ่มตรวจค้นตั้งแต่คอเสื้อนะครับ ลงมาที่แขนครับ ไล่ไปหน้าอกครับ ไล่จนถึงเข็มขัดครับ ลงไปที่ หว่างขานะครับ ไปที่ ข้อเท้าครับ เมื่อทำการ ตรวจค้น ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเสร็จ จะค้นฝั่งต่อไป สั่งให้ผู้ต้องหา หันหน้าไปทางด้านซ้าย แล้วพยักหน้าบอกบัดดี้นะครับ
หันหน้ามาทางนี้ครับ
เราต้องสั่งให้ผู้ต้องสงสัยหันหน้า ไปทางซ้ายครับหันหน้าไปทางซ้ายครับ
เฉยๆนะครับ
ทำการตรวจค้น เหมือน ฝั่งซ้ายนะครับไล่จากคอเสื้อ มาแขนครับ มาหน้าอก ลงมาที่เข็มขัด ค้น ระหว่างขาครับมาที่ข้อเท้าครับ เมื่อเสร็จ การตรวจค้น ก็
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
ไม่พบอะไรครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
เชิญครับเดินทางด้วยความปลอดภัยครับ
ต่อไปเป็นกรณีพบอาวุธและผู้ต้องสงสัยขัดขืน
มีดมีดมีด
มองเลย
อยู่เฉย
เฉย
อย่าตุกติกนะ เรียบร้อยพัฒนาการเรียบร้อยครับ
กรณีผู้ต้องสงสัย2คนเจ้าที่ตรวจค้น4นาย การปฏิบัติ จะทำการตรวจค้นทีละคน โดยเริ่มจากผู้โดยสารก่อน
นะครับเจ้าที่ตำรวจนะครับขออนุญาตตรวจค้นนะครับดับเครื่องลงรถครับผม
ขออนุญาตผู้โดยสารนะครับเดี๋ยวเชิญด้านนี้ครับ เชิญผู้โดยสารด้านนี้นะครับ ขออนุญาตทำการตรวจค้นนะครับ
ลงจากรถครับ
ขอความร่วมมือนะครับ ขออนุญาตแยกเท้านะครับแยกเท้าออกทั้งสองข้างนะครับ ทำตาม
ขาออกครับ
คำสั่งเจ้าหน้าที่นะครับ
หันหน้ามานี้ครับ
หันหน้าทางขวาครับ
ขออนุญาตตรวจค้นนะครับ
ตรวจค้นด้านซ้ายเรียบร้อยครับหันหน้าทางซ้ายครับ ตรวจค้นเรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับผม เรียบร้อยไหมครับทางนู้นเรียบร้อยไหมครับ
ด้านซ้ายเรียบร้อยครับ
ขอบคุณ
ด้านขวาครับ
กรณีพบอาวุธและผู้ต้องสงสัยขัดขืน
เข้าลงไป
เอาลงไป
เข้าลงไป
อย่าเกิน อยู่เฉยครับ
เฉยๆหันหน้ามานี่
ห้ามขัดขืนห้ามขัดขืน พัฒนาการเรียบร้อย พัฒนาการเรียบร้อย